สวัสดีครับ ผมนายสมชาติ หิรัญภูมิ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนวัดทรงธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ผมสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นม.1 และระดับชั้นม.3 นะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตพูดบริบทของ นักเรียนโรงเรียนวัดทรงธรรมก่อนนะครับ โรงเรียนวัดทรงธรรมเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงที่บริเวณที่อำเภอพระประแดงนะครับ ติดกับวัดทรงธรรมวรวิหาร จังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับ เด็กส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเด็กในพื้นที่อำเภอพระประแดงนะครับ และบริเวณโดยรอบก็คือในโซนของกระเพาะหมูที่เขาเรียกว่ากระเพาะหมูหรือว่าปอดกรุงเทพนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ นักเรียนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักเรียนที่มีผู้ปกครองทำงานในบริษัทหรือว่าโรงงานนะครับ เนื่องจากว่าจังหวัดสมุทรปราการเป็น จังหวัดที่มีโรงงานเยอะนะครับ ผู้ปกครองหลายๆท่านก็มาจากต่างจังหวัด นะครับ ก็ไม่ใช่คนพื้นที่นะครับ เป็นคนต่างพื้นที่มาทำงานในเมืองนะครับมาทำงานตามโรงงานตามบริษัท นะครับ ก็จะมี ลูกๆมาด้วยนะครับ ก็หลายๆคนนักเรียนก็ มีทั้งเป็นอยู่ในชุมชนเมืองและไม่ใช่ชุมชนเมืองนะครับ ก็ บริบทในตรงนี้นะครับ มันก็มีความแตกต่างกันนะครับ เราจะต้องมาเสริมในส่วนของที่นักเรียน ขาดนะครับ หรือไม่ได้นะครับ ส่วนสภาพของปัญหานะครับของผมนะครับ สภาพปัญหาที่ ผมมองว่ามันเป็นปัญหาก็คือเรื่องของการบวกจำนวนเต็ม ของนักเรียนนะครับ เนื่องจากว่าในเรื่องนี้นั้น นะครับ นักเรียนบางส่วนนะครับที่ผมอย่างเช่นสุ่มการตอบคำถามตรงนี้เนี่ยนักเรียนไม่สามารถ ตอบคำถามเรื่องการบวกจำนวนเต็มได้ ตอบผิด บางคนสับสนเรื่องเครื่องหมาย บางคนเรื่องเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบ เอ๊ะ สรุปตอบอย่างไรบวกหรือลบ บางคนอาจจะใช้เป็นในรูปแบบของเส้นจำนวนมา แต่ทีนี้ถ้าเป็นตัวเลขเยอะๆ ตัวเลขหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หรือเยอะๆต่างๆ นั่นแหละไม่สามารถตอบได้แล้ว นะครับ เพราะมันเยอะ และบางคนยังสับสนเรื่องเครื่องหมายอยู่นะครับ ดังนั้น ผมก็เลยจะมีแรงบันดาลใจว่า อยากให้นักเรียนเนี่ย ตอบได้นะครับ มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ถ้านักเรียนเรียนแล้วเข้าใจและทำได้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่สืบเนื่อง และ นักเรียนต้องได้ใช้ต่อในเรื่องต่อๆไปในการเรียนคณิตศาสตร์นะครับ เพราะว่าการบวกจำนวนเต็มทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเนื้อหาของม.1 นะครับ ก็นักเรียนจะต้องใช้สืบเนื่องต่อในเรื่อง ต่อๆไปนะครับ ในเรียนเวลาเรียนคณิตศาสตร์ในอนาคตนะครับ เป็นพื้นฐานเลยนะครับ ถ้านักเรียนไม่ได้ เวลาเรื่องต่อไป นักเรียนก็จะทำให้นักเรียนสับสนได้ และก็ทำให้ ไม่อยากเรียนคณิตศาสตร์ เพราะวิชาคณิตศาสตร์นั้น เด็กบางส่วนนั้นก็บางคนอาจจะไม่ชอบโดย โดยวิชาอยู่แล้วนะครับ เป็นวิชาที่เด็กหลายคนไม่ชอบอยู่แล้วนะครับ เราจะทำยังไงนะครับให้นักเรียนสนใจและอยากเรียน อันดับแรกครับก็คืออยู่ที่ครูผู้สอนก่อนนะอันดับแรกนะครับครูผู้สอนนะครับ เราจะต้องเป็นกันเองนะครับ และเราต้องมีทิศทางที่ ให้เด็กไว้ใจในการทำงานในการเรียนนะครับของเรานั้นนะครับ อย่างเช่นผมมีไปอบรมนะครับ แล้วก็ได้รูปแบบเทคนิคต่างๆนะครับ ผมก็จะว่าจึงมีแนวทางว่า อยากจะให้นักเรียนของผมเนี่ยลูกๆของผมเนี่ย ทำได้ และมีความรู้ในที่จะเรียนเรื่องต่อๆไปได้นะครับ ผมจึง จะทำในรูปแบบของเป็นการเรียนแบบปฏิบัติการนะครับ และก็เพื่อนช่วยเพื่อนนั่นเองนะครับ จะรูปแบบเป็นจัดกลุ่มนะครับจัดกลุ่มนะครับ และมีเป็นใบกิจกรรม ให้นักเรียนได้ทำร่วมกัน สิ่งสำคัญคือเพื่อนต้องช่วยเพื่อนนั่นเองนะครับ ช่วยกันในการเรียนรู้ด้วยกันสงสัยสามารถยกมือถามได้นะครับ ถ้าเพื่อนในกลุ่มยังไม่ได้ก็สามารถสอบถามคุณครูได้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเป็นช่วยเสริม ด้วยในบางส่วนนะครับ ตรงนี้ และเราจะมีแรงกระตุ้นโดยการอาจจะเป็นเกมหรือว่าในการตอบคำถามนั่นเองนะครับ ตอบคำถามโดยใช้เป็นการสุ่ม ผมก็จะใช้เป็นรูปแบบของวงล้อสุ่มตัวเลข เพราะว่าทุกคนจะสามารถได้ตอบคำถามทุกคน และเราต้องมีแรงกระตุ้นหนึ่งอย่างคือเรื่องของคะแนนมาช่วยอีกแรงผลักดันหนึ่ง นะครับว่าอย่างเช่นถ้าตอบคำถามได้ก็คือได้คะแนนทั้งกลุ่ม นะครับ ตรงนี้เนาะ นักเรียนก็หลายคนก็ คิดว่าน่าจะมีการตื่นตัวนะครับ ตรงนี้ช่วย กันคนไหนไม่ได้ก็จะได้เอ้ย ทำอย่างไรแบบไหนให้ได้ให้เข้าใจนะครับ ถ้าไม่ ก็จะได้สอบถามนะครับตรงนี้นะครับ ผมหวังว่า รูปแบบที่ผมจะทำตรงนี้น่าจะประสบความสำเร็จนะครับ และให้ลูกๆได้เรียนรู้มีความรู้ อย่างถูกต้อง และใช้ในเนื้อหาต่อไปได้ในอนาคต ขอบคุณครับ